카메라 한번더 아, 아 이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고요. 어 저를 태국에 오게 해주신 찰리 찰리에게 정말 진심으로 감사드리고 어 찰리 덕분에 이런 큰 행사를 할수 있어서 정말 감사합니다 찰리 팬분들 찰리 ดีใจมากๆที่ได like, anyway. mm ้มาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณชาลีมากๆที่ช่วยให้ได้มาในงานครั้งนี้แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนค่ะฝึกภาษาไทยอะไรบ้างคะขอบคุณครับขอบคุณคดีใจแกรมินฝึกภาษาไทยอะไรบ้างครับถ้าว่้าจอานหนังใหม่เลยจงแนะนชุดฮิวมังมาชันยากิงกาย นุกแตนลบกันลบค่ะอ่าฮิวจะตายอยูเดวู้ดใครเป็นคนสอนครับใครเป็นคนสอนครันุกูค่ะที้ช่วยดูหนูดีเย้เออเออเพนฟุนต์กับชาลีเพนทับกับชาลีเป็นคนสอนค่ะแล้วก็เขาเขาเรียนรู้เองด้วยครับผมเพราะว่าเขาแบบรู้สึกแบบอยากขอบคุณคนไทยหลายๆคนแล้วก็เลยแบบพยายามที่จะแบบ เรียนรู้ภาษาไทยแบบมากขึ iana, men, athletes, really ้นจริงๆทุกวันเขาจะแบบพยายามพูดตลอดว่าให้คนใกล้ตัวเนี่ยสอนภาษาไทยเขาเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มาทำงานที่ไทยแล้วเขาก็อยากแบบทำให้มันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับแกมีอยากฟกับอะไรสุแฟนคลับครแมนกทันเทชนม่งพูดถึงเรื่อนี้เออ항상이렇게어진짜처음부터끝까지오랫동안저를지켜봐주시고제가태국에서일할수있게

โอเคครับแต่ว่าเดี๋ยวอันไหนเป็นไงบ้างวันนี้ได้ผมย้ำเหมือนเดิมผมผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะที่แบบเป็นเหมือนครอบครัวเราแล้วก็แบบไม่ว่ายังไงก็แบบยังยังมากันแบบเยอะมากผมดีใจมากๆนี่ขอบคุณทุกคนจริงๆพี่ๆทุกคนแล้วก็รางนหือลูก ไ,ไม่ใช่ไม่ใช่ใช <c oughs> แบบว่าที่แบบทุกคนแบบน่ารักมาก,กันตลอดเนี้ยก็แบบดีใจมากๆแล้วก็ดีใจแทนเขามากแล้วตัวผมก็ดีใจกว่าทุกคนมากๆตรงที่แบบว่าได้พาเข้ามา <c oughs> ไ,ดได้ได้ได้สุดท้ายเราได้มายืนด้วยกันตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่จริงๆมันแทบจะเป,เป็นเป็นเป็นความจริงแทบไม่ได้แต่วันนี้แบบเราทากันมาจนถึงจุดเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณนักข่าวขอบคุณเพื่อนๆ,ๆที่แบบว่าคอยเป็นกําลังใจให้ใหร้องแต่วันแรกผมก็ดีใจมากแล้วข <c oughs> าก Along ็ด <c oughs> <c oughs> ีใจมากๆมาเยอะขนาดนี้ ็ดีใจครับเป็นสิ่งที่แบบผมผมคิดไว้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ดีใจมากที่แบบมันสําเร็จตรงที่แบบตัวเขาได้มาแล้วมีทุกคนต้อนรับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นความน่ารักของเขาด้วยที่ที่แบบว่าทําให้ทุกคนยังอยู่กับเขาได้นานก็ ขเขาแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆตลอดไปไมผ,มผมว่าเต่าตื่นเต้นผมว่าเต่าตื่นเต้นไอ้วันวันนี้ออที่เพื่อนๆอาจเห็นเขาเขานง่งหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะตื่นเต้นนะครับบวกกับอากาศวันนี้คือร้อนไหมร้อนแบบสุดๆจริงๆนะฮะก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณงานนี้จริงๆที่แบบให้โอกาสเราสองคนได้มาผมดีใจมากๆเราก็ไม่แพ้ก,กันใช่ไหมเนะ็กเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนี่จเห็นทรงอยู่หรือเปล่าโอไม่เก็บแล้วผมน่ารักน่ารักดีใจมากก็อยากให้ทุกคนแบบรักเขาให้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆครับ วันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหมใช่ครับอยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละเริ่มเริ่มนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนก็เห็นบอกว่าทำงานด้วยกันหลายอย่างอยู่ด้กันใช่ไหมครับมีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษในรอบนีเพลงไหมมีครับผมผมมีเพลงที่อยากทำแบบแบบซอกอมินก็อยากทำอยากทำเพลงให้เขาแบบหลายๆเพลงด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเราทำให้จริงๆเลยแล้วก็ยกให้เขาไปเลยตอนนี้ก็แบบดูอยู่ว่าเขาอยากทำเพลงแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงเขาชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้หลายอย่างด้วยแล้วก็การแสดงก็แบบ เก่งมากๆด้วยอะไรเงี้ยเวลามาทํางานก็เป็นอะไรที่แบบทําให้งานง่ายขึ้นมากๆเรารีเพจไหมว่าอยากร้องเพลงแนวไหนครับเขาบอกอยากทําเพลงแบบเพลงน่ารักน่ารักซองแฮปปี้แฮปปี้หรือเปล่าใช่ต้องเพลงรักอยู่แล้วครับผมอเรียขอแต่งหรือขอเป็นแฟนคะขอแต่งให้กันดีๆก่อนเราได้คุยกันไหมครับอยู่ความสำคัญเพราะว่าอย่างตัวกามินเองบอกไม่คาดคิดว่าจะได้มาร่วมงานที่เมืองไทยเพราะว่าเขาก็ดูดวงมาก่อนว่าเขาว่าจะมีโอกาสได้มาอะไรเงี้ยเรามีคุยกันไหม คุยกันยังไงนะพี่คุยกันว่าเออแบบไม่คาดคิดว่าจะมาลูกคิดคิดผมผมก็จะเป็นคนพูดตลอดแต่จริงๆอะผมผมก็เป็นคนที่คิดไว้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างตัวผมก็อาจจะแบบพอรู้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราตั้งใจในการทําบางสิ่งมากแล้วเราก็แบบใช้ความจริงใจของเราเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยถึงจะเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างแต่ก็จะจบมันก็คือมีความสุขมากสุดท้ายมันก็เนี่ยได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยด้วยกันเป็นอะไรที่ดีมากอย่กรูว่ากามินเนี่ยได้ดูดูดวงดูดวงว่าจะได้ทํางานที่เกาหลีแล้วเอ้ยทำงานที่ไทยแล้วจะมีแฟนนคไทยหรือปล่า คุณามีรู้อะไรบ้ไหมรู้เร่องอะไรบ้างรู้เรื่องอะไรบ้างรู้เร่องอไมบ้างรู้เรื่องอะไรบ้รู้เรื่องอะไรรูเรื่องอะไรบ้างรู้เรืองอะไร้าเออะไรบ้างรูรื่ออะไางรู้เรื่องอะไรบ้ yes โอ้สมครับผมแสดว่าดนเราสมงกันหรอผู้เราสาธุเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปแบบตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเขาาดูแล้วเราอยากไปดูไปเช็คบ้างไหมฮะดวงเรา่เพราผมไม่ต้องเช็คเลยครับผมก็เนี่ยรอดูแล้วก็พยายามทาตัวให้มันดีขึ้นดีขึ้นหลายหอย่างนะแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบให้แบบ มีทางานมีความสุขพยายามทําให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะคนที่ง่ายๆสบายๆอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะครับยังทำคะแนนอยู่ทุกวันอยู่ทุกนาทีไหมใช่ใช,ใช่ทำอยู่ครับผมตลอดเวลาครับแล้วข,ขให้ผ่านบ้างคะไอี่ทคะแนนมาเขาว่ายังไงบ้างเาก็คือจริง,รงๆอะหลายๆคนอาจจะต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเรื่องหนึ่งนะคือเขาก็พยายามอยากแบบว่าเอนเตอร์เทนให้ทุกคนมีความสุขเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบอาจจะ เวลาดูเราสองคนแล้วเครียดไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงอะตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาก็เขาอาจจะเหมือนเด็กนะแต่จริงเขาโตมากแล้วเพราะเราสองคนเนี่ยอายุเท่ากันเลย31แล้ว,ลวซึ่งเขาก็31แล้วแบบในการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อะหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆในในเรื่องความจริงเนาะเราแบบว่าต้องใช้ความต้องใช้เวลาต้องใช้การเรียนรู้กันอีกมากมายอ, <ๆ S 2> อะไรเงี้ยแปลว่า<ห>นายเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพื่อเขาเลยใช่ไหมครับ ตัวผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละแค่ว่าผมอยากแสดงมุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นอ,อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ดีใจดีใจมากที่ได้แบบรู้จักเพื่อนๆใหม่ๆอีกมากมายแล้วก็ต้องขอบคุณมากผมเป็นคนที่โชคดีก็โชคดีโชคร้ายก็โชคร้ายแต่โชคดีมากกว่าผมเวลามีความรักกี่ครั้งมีความรู้สึกดีในเรื่องความรักเนี่ยทุกคนแบบน่ารักมากเปิดใจให้ผมแล้วก็แบบรอดูไปด้วยกันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากาที่ผมโชคดีจริงๆตรงนี้<ช>ครับล้วก็ถามหน่อยถ้านานาทีเขามาแล้วเราจะหาัอกาสของเขาเป็นแฟนได้ไหม พราะว่าทุกอย่างมันเข้ากันแล้วอน่ก็มีม,มีมีก็ถามถามบ้างแต่ว่าก็คือสุดท้ายอ่ะเราเราคุยกันแบบผู้ใหญ่พอจริงเราสองคนโตกันมากแล้วก็ต้องคุยในหลักความจริงแล้วว่าทุกอย่างมันต้องต้องใช้เวลาต้องใช้ความพัฒนาแต่อย่างที่ผมดูเนี่ยที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเราทํางานกันไม่กี่วนันมันก็รู้สึกมีความส<อ>ุขขึ้นมา,มากๆแล้วมันก็แบบมีอะไรที่คนแบบว่าบอกว่าเออใกล้ชิดก,กันมากขึ้นอะไรเงี้ยเี๋ยผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนเนียนใกล้ชิดกับเขาเยอะอๆแล้วก็ตั้งใจจะขอ อ่ใช่ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วแต่คือทุกอย่างอยู่ที่อยู่ที่ความจริงที่เนี่ยครับบอกกาินว่าถ้าเกิดในขอเป็นแปรโอเคไหมครับอ้ำชิมแต่สิ่งที่เราบริโภคกิาบิกิหมเฮ้ยเร่งนี้รองจริงจริงโอเคอ๋อผมก็เล่มันคะเพักักโอเคครับพักเก่งไ โคตรเก่งนะชาเปรักพทบุกใมิกานนี่คือหยุทายสะนี่คือยหลายคนบอกว่าแบบว่าพวกนี้คือลัคกี้อินเกมแล้วก็ลัคกี้นเลด้วยเราปิมาอะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วก็คือก็ดีใจอ่ะผมก็ดีใจมากๆเลยแบบ มาได้ได้เจอสิ่งดีๆมากขึ้นไม่ได้แค่เจอเขาเจอเพื่อนๆที่แบบน่ารักมากๆที่แบบเปิดใจให้เราแล้วก็ให้กําลังใจใเราทั้งคู่อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบผมว่า เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องบังเออร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นแบบสิ่งที่แบบผมก็ต้องทุ่มเทพยายามหลายอย่างด้วยที่จะให้มันเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็มีความสุขมากๆครับผมคิดว่าภาษาเป็นอุปสรรคเราไหมถ้าเป็นอุปสรรคอะไม่ได้มายืนตรงนี้เราเพลินนักเรียนเรียนเพิ่มเติมกันไหมอะฮะผมมีเรียนเพิ่มเติมกับผมจะพยายามให้เขาเรียนเพิ่มเติมเป็นตัวเขาที่ที่จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกมากมายเพราะผมเชื่อว่าแบบอยากให้เขาได้ทำงานที่นี่แล้วก็ ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เป็นไรสุดท้ายทุกคนจะรู้จุดว่าเหมือนที่ตอนนี้เขาพูดไทยได้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นออผมนินทาอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้ละเ,เข้าใจแน่นเ,นเห็นนิ<ๆ>่งๆแบบนี้เลแรกๆก็เรียนนะครับแต่หลัลงๆ,งๆคิดว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ไทยแล้วก็ออให้เขาแบบว่าฝึกเยอะๆผอกันไกลเนาะแต่เขาใจจะเป็นป่าดันตัวกามิเลยให้มาอยู่ที่นี่ทงานที่นี่เลยใช่หมเข้าใจเข้าใจจริงเขาฟังเข้าใจหมด้ภาษาเกาหลีว่าจะรับเขาว่าไงคะเฮ้ สาเกาหลีสาเคไอูสลังเฮสาลังเฮเนี่ยเขาบอกรักกันแล้วนะครับและเป็นป่าดันให้กามินแล้วก็จะเดินหน้าจีบเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้วันนี้เดินหน้าจีบก่อนเป็นป่าดัานหนึ่งครับผมไม่หลักก็คือน่ารักสุดท้ายคือสิ่งที่จะอยู่เขาได้นานที่สุดหรือหลายๆอย่างนั่นคือตัวเขาเองที่ว่าเขาจะทาแบบว่าความน่ารักแบบนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่าแล้วก็คือต้องบอกก่อนว่า เร,เรื่องเรื่องราวของเราเนี่ยมันเป็นการให้ใจของทุกคนที่ที่ให้เราสองคนมาเราก็ต้องตัวผมด้วยตัวเขาด้วยก็ต้องให้ใจทุกคนแบบมากๆเลยวันไหนเราดีก็น่ารักทุกคนก็สนับสนุนได้ทั้งผมนะครับวันไหนผมหรือเขาไม่ดีไม่มีความน่ารักก็หยุดสนับสนุนทั้งคู่ได้แต่ผมเชื่อว่าเรายังยังน่ารักกันกันอีกนาน,มนผมก็จะพยายาม <feeling S 1> ทําให้ดีที่สุดฟิลลิ่งคือจีบไปด้วยทํางานไปด้วยใช่แล้วก็คือผมชอบมากความรักที่แบบความรักที่มันแบบ ปเปิดเผยอ,ะ <S <S อ่ะผมมี hmm. ความสุขมากผมแบบมีความสุขจนบางทีตัวเขาก็ก็ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่ามันคือแบบเราคิดเรื่องแบบว่าแต่งเรื่อง,งอ,อะไรหรือเปล่าแต่ผมก็ยพยายามบอกเขาตลอดว่ามันจริงมันจริงมันจริงที่แบบเราเราทำทุกอย่างเนี่ยมันจริงเพราะเราก็ใส่ใจเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยอะไรเงี้ยครับถามน้ามินได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบที่แน็กจีบไปด้วยแล้วก็ทำงินไปด้วยจริงจังเลยีรา <웃음> 어... <웃음> 아, 근데 같이 일해서 정말 정말 기쁘고, 어, 뭔가, 어, 느끼지 않아요. 아직도, 아직도, 어, 찰리 덕분에 이렇게 저도 많은 인기, 많은 분들이 저를 사랑해주시는데, 찰리가 정말 많이 유명하다 보니까 저까지 같이 이렇게 덕을 보게 돼서 정말 기쁘고, 어,

หลายคนรวมก,กันแล้วคาตัวเขาบอกเขาแปลกหลักจริงไหมกลัวคนจะแบบ ไม่การจ้างไหมเพราะว่าเราเป็นป่าดันขนาดนี้สาธุครับผมคือผมต้องบอกว่าแต่แต่ละงานเนี่ยมันหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันงานเดียวไม่ใช่แต่ละงานเนี่ยบางทีมันระยะเวลาเนี่ยมันเป็นปีนะครับระยะเวลาเป็นปีจริงๆแล้วก็คือต้องทํางานหลายครั้งหลายวันมากแต่แปดหลักเนี่ยยังไม่ไม่จริงเลยในตอนนี้ที่ผมได้ก็คือว่าก็คือว่าเท่าที่ได้มันก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสาธุให้แปดหลักเร็วๆนะจ้างได้ใช่ไหมเขาจ้างได้จ้างได้แต่ถ้าตัวมันดูแพงมันจะไม่จ้างได้จ้างได้จ้างได้พวกเราก็ดีใจผมจะถามว่า ตลอดนะว่าแบบเต็มใจไหมมีความสุขไหมที่ได้ทํางานเขาจะบอกว่าแฮปปี้ทุกวันทุกวันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณทุกกาลังใจทุกคนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆในตอนนี้เป็นจการส่วนตัวเขาหรอครับ น่นี่ยน่เราาปต่กูแค่สดตัวเขาคอยดูอ่ะผมผมอาจจะต้องบอกว่าผมตัวผมอาจจะต้องดูเรื่องดูเรื่องความเหมาะสมสิ่งที่เขาจะเป็นแล้วก็การคุมลุกต่างๆหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเราตัวเรายังกล้าพูดว่าตัวผมอะมันมั่นใจว่าเราจริงใจที่สุดในการอยู่กับเขาหรือดูแลอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันดีที่สุดสําหรับเขาแบบไม่ได้แบบว่ามาพูดแล้วโดนคนนู้นคนนี้พาไปแบบเละเทะเดี๋ยวมันจะแบบหลุดออกนอกกรอบอะไรเงี้ยยังไงเพราะไงเขาก็ยังไม่ใช่คนไทยนะยังไม่ได้เข้าใจอะไรเต็มร ตัวผมก็ต้องขออนุญาตในการที been, h, ่แบบว่ายังยังควบคุมในบางสิ no. No. ่งบางอย่างอยู <grad to S 2> <estar> uh ่อะไรเงี้ยที่สมบูรณ์หลายที่นะครับนักปั้นนักจีนักลักเนาะอืมพิธีการหัวใจพิธีการหัวใจเหรครับผมสาธุครับผมตอนนี้เน้นเน้นน่ยนักปั้นนักจีบนักลักพิธีการหัวใจพร้อมกันไปทั้งหมดนะครับแหมปกติเราจะทำงานตอนร้อนวันนี้เพราะต้องทำงานกับการมีเราต้องทำตอนร้อนเงินันเหนื่อยตอนร้อนเออผมจะบอกให้ว่าผมพูดจริงเลยนะแบบ จริงๆถ้าใครสังเกต2เดือนที่ผ่านมาผมมีโอกาสที่จะไลฟ์ขายของของผมเองเยอะมากมายผมมีคนติดตามมากขึ้นให้กําลังใจเนี่ยแต่ว่าผมไม่ทําเลยจริงนะที่แบบว่ามันไลฟ์ขายของถ้าเห็น,นะผมทําแต่สินค้าที่ติดก,กับผมอยู่แล้วที่ทําอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบผมผมไม่อยากทํางานคนเดียวนะอันนี้จริงๆเลยนะผมแบบอยากอยากทำงานแล้วก็ ทำวิธีทุกทางให้แบบเขาได้ได้มาร่วมทำงานกับเราด้วยมันก็เป็นเหมือนกำลังใจอย่างหนึ่งที่แบบทาให้ผมอยากทำงานด้วยตอนนี้ผมก็เลยแบบทำงานให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใช่ขอบคุณทุกคนจริงๆริง very cute สวยมากตัวจริงตัวจริงสวยไหมตัวจริงสวยมากตาหังมากตค่ะนันก็มีก็ตั้งนี้ตังนี้ากค่ะ